เพื่อนๆเก็บเปลือกถั่วกันอย่างไรครับ เปลือกถั่วที่ติดอยู่แบบนี้ เพื่อนๆเก็บกันอย่างไรครับ สำหรับผมนะครับก่อนเก็บก็จะให้น้ำประมาณสัก3ครั้งแต่ว่าเป็นแบบละอองฝอยบางๆนะพอเวลาเปลือกถั่วมันเริ่มมีความชื้นแบบนี้นะครับผมก็จะทำแบบนี้เลยฮะ ครับปิ้ง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ นะฮะที่เหลือก็ 4-5 เม็ด เนาะนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวก็ รดน้ำไปนะฮะดูแลไป นะครับอันนี้หลังจากทับแล้วนะครับได้2คืนนะฮะหลังจากที่ทับแล้วได้2คืน นะครับหลังจากที่ทับแล้วได้2คืนก็มีการนะฮะทำการเก็บเปลือกถั่ว นะครับเก็บเปลือกถั่ว เก็บทำไมนะฮะคำถามก็จะถามว่าเก็บทำไม ทำไมไม่รอตัดแล้วค่อยล้างน้ำเลยนะครับตอนที่เราเก็บนะครับมันจะทำให้เราได้ผลประโยชน์ อย่างที่หนึ่งในทฤษฎีของผมเนาะสำหรับทฤษฎีของเพื่อนๆก็ว่ากันไปตามความเป็นจริงของแต่ละพื้นที่ของแต่ละบุคคลแล้วกันสำหรับผมนะครับจะทำให้เม็ดนะฮะ หรือ ใบเลี้ยงนะ ขออนุญาตใช้คำว่าใบเลี้ยงแล้วกันจะทำให้ใบเลี้ยงนะครับเป็นสีสันที่เสมอนะเขาเรียกว่าสี smooth นะฮะถ้าว่าต้นใดนะครับที่ว่ามันมีเม็ดถั่วอมอยู่นะฮะเพื่อนๆดูตามมานี้นะ ขอโฟกัสกล้องหน่อยเนี่ยนะฮะเม็ดถั่วมันอมอยู่ครึ่งหนึ่ง นะเดี๋ยวพอเวลาเราเปิดเพื่อที่จะให้เขารับแสงเปลือกถั่วมันอมอยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพอถึงเวลาวันตัดจริงเนี่ยเพื่อนๆดึงเปลือกถั่วออกด้วยมือเวลาเพื่อนๆล้างนะครับใบมันก็จะแบ่งสีอย่างนี้นะฮะจะทำให้พืชนะครับพืชต้นอ่อนเนี่ยใบสวยไม่ smooth หรือไม่น่าทานนะครับเป็นเขียวบ้างแดงบ้างเหลืองบ้างนะฮะครึ่งๆกลางๆเนาะใช้คำนี้แล้วกันไอแดงไม่มีหรอกผมพูดเอง นะจะทำให้เปลือกถั่วมันมีเขียวๆเหลืองๆเนาะมันก็จะทำให้ดูไม่สวยนะฮะถ้าเราเก็บนะครับเปลือกถั่วก็จะนะฮะออกไปจากลำต้นนะฮะก็จะทำให้ใบเลี้ยงเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับจะทำให้ ใบพืชนะครับมัน smooth นะฮะทุกๆต้นสีก็จะใกล้เคียงกันนะฮะการที่เราเก็บเปลือกถั่วแล้วก็จะทำให้ สินค้าเราเนาะมี คุณภาพเนาะ original <laughs> นี่ขอใช้ภาษาอังกฤษสักหน่อยนะจะทำให้เกิด original นะดู smooth นะครับทุกๆใบก็จะมีสีเขียวที่ใกล้เคียงกันนะนี่ผมเอาออกมาจากการทับ2คืนนะก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ2คืนเนาะ2คืน นะฮะ6ถาด2คืน นะก็ได้ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเปิดรับแสง2วันก็เดี๋ยวจะเริ่มตัดวันศุกร์วันเสาร์ประมาณนั้นเนาะก็ชุดนี้นะแล้วก็มีชุดนั้นน้องเล็กสุด อันนั้นน้องเล็กสุดไปดูใกล้ๆนี่น้องเล็กสุดนะเดี๋ยวไปดูน้องรองน้องรองอยู่มุมนู้นไปดูน้องรองกัน น้องรองก็คือไล่รุ่นนะฮะไล่รุ่นมาจากชุดนู้นนะนี่นะฮะน้องรอง นะครับนี่ยังเก็บเปลือกถั่วไม่ได้นะตอนนี้ยังเป็นตัว U อยู่ นะจะเป็นตัว U ตัว L นะ แหมเปรียบเทียบภาษาอังกฤษเลยเป็นทั้งตัว U และตัว L เนาะบางต้นก็เป็นตัว L นะบางต้นก็ยังเป็นตัว U นะ บางต้นก็ยังเป็นตัว V นะเอาประมาณนั้นแล้วกันอันนี้กระบะนี้ถามว่าทำไมมาลองแรงอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะขึ้นครบครับแต่ว่าเม็ดหมด ใช่ไหมเพื่อนๆดูนะช่องว่างในเม็ดหมดซึ่งผมคำนวณประมาณครึ่งกิโลเสร็จเรียบร้อยแล้ว4ถาดเนี่ยผมใส่หนักไปหน่อย นะถาดนี้ก็เลยดูหลองแหล่งนะประมาณ4ถาดเนี่ยมันจะดูสวยแน่นๆไปหน่อย ครึ่งโลเนี่ยผมจะทำได้5ถาด ก็ถาดละขีดโดยประมาณนะ1 2 3 4 5เนี่ย5โลนี่5ถาดนี่ก็ครึ่งโลไอ้ผมว่าซัด4ถาดเนี่ยหนักเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบๆไปทำงานด้วยนะผมก็เลยซัดตัวนี้เหลือหน่อยเดียวจะเก็บไอ้ชุดเนี้ยกลับมาโรยอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ละเอาไปตามนั้นละนะนี่ชุดนี้ยังต้องเปิดต้องคุมนะฮะคุมสแลนอีก2คืนนี้คืนแรกคืนที่คืนแรกไปแล้วคืนนึงคืนนี้อีกคืนนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสมอถาดพอเสมอถาดปุ๊บเราก็จะเปิดแบบนู้นนะครับแล้วก็เริ่มทำการเก็บเปลือกถั่วเนาะแล้วก็ค่อยเปิดรับแสงหลังจากคุมแล้ว2คืนโดยประมาณเนาะนี่คร่าวๆนะครับก็มีทั้งหมดนะฮะ1นะครับ1ชุดนั้นก็6ถาดชุดนี้5ถาดแล้วก็ชุดสุดท้ายอีก5ถาดนะชุดใหม่ก็ถาดยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวพอดีต้องไปธุระ นะก็ คลิปนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับทฤษฎีหรือ ลูกเล่นในการเก็บเปลือกถั่วแบบว่องไวนะรดน้ำให้เปลือกถั่วอิ่มนะครับรดน้ำให้เปลือกถั่วอิ่มนะครับรดน้ำให้เปลือกถั่วอิ่มสักรอบ2รอบแต่รดน้ำแบบเป็นละอองฝอยนะเพื่อนๆอย่าไปรดแบบชุ่มฉ่ำแบบที่เพื่อนๆเคยรดด้วย ฝักบัวมันจะทำให้ วัสดุปลูกนะครับอิ่มน้ำเกินไป เสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำให้เกิดรากเน่าโคนเน่าได้นะรดน้ำกันน้อยๆลงหน่อยผมก็หันมา เปิดถาดใหม่ๆหลังจากที่ทับเนี่ยผมก็ให้น้ำด้วยป๊อกซี่แทนละจากที่เครื่องเก่าผมจะใช้ด้วยปืนฉีดน้ำแรงดันสูงหรือเป็นปืนฉีดน้ำ เป็นละอองฝอยเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีของผมมีหลายแบบนะมีหัวฝอยมีหัวละอองฝอยมีป๊อกซี่มีอะไรก็ลดหลั่นกันไปตามคุณภาพที่เพื่อนๆต้องการว่าพืชเนี่ยมันต้องการน้ำแค่ไหนเนาะแล้วเขาก็มาให้เพิ่มปริมาณน้ำกันเอาอ่ะคลิปนี้เล็กๆน้อยๆนะครับทฤษฎีการเก็บเปลือกถั่วให้น้ำให้เปลือกถั่วชื้นนะครับสักครั้ง2ครั้งแล้วเมื่อเปลือกถั่วชื้นแล้วประมาณ 10-20 นาทีนะครับทำการบรรเลงเลยครับแฟลตแฟลตแฟลตนะฮะอ่ะโอเครู้เรื่อง let's go.